น้ำยาเคลือบกระจกรถเหมาะมากสำหรับหน้าฝนนะครับ การมองทัศนวิสัยดีนะครับ ดูครับ การใช้น้ำยาเคลือบกระจกของเราจะทำให้น้ำเป็นเม็ดๆนะครับทำให้การมองเห็นชัดมากนะครับ เหมาะมากกับการขับรถในหน้าฝนนะครับ น้ำยาเคลือบกระจกในราคา 100 กว่าบาทครับผมสามารถสั่งซื้อได้เลยครับผม TikTok Lazada ก็มีครับผมใช้ดีมากครับสินค้าตัวนี้ครับสเปรย์เคลือบกระจกกันน้ำนะครับ มองชัดเจนในฝนตกนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ 1 ขวดนะครับขนาด 120 ml สามารถใช้ได้ 10-20 ครั้งนั่นเอง 1 ครั้งต่อการใช้นะครับ สามารถใช้ได้เป็นเดือนนะครับ ใช้ดีมากครับ คุ้มเลยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูและมารีวิวดูนะครับ หลังจากที่เราเคลือบไปแล้วนะครับ จะเอาน้ำโคลนมาราดดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับ ซื้อ 1 ขวดแถมผ้า 1 ชิ้นนะครับ ผ้าไว้สำหรับเช็ดมาดูการรีวิวกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการฉีดน้ำยาเราต้องมาทำการเช็ดกระจกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการฉีดนะครับ โดยผมจะแบ่งการทดลองเป็น2ซี่นะครับ ซี่ซ้ายคือใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ เราจะเช็ดให้ทั่วนะครับ ผม หลังจากนั้นปล่อยให้เป็นฝ้านะครับ พอเป็นฝ้าเสร็จแล้วเราเอาผ้า มาเช็ดนะครับ ผ้านี้เป็นผ้าที่แถมมานะครับ ผม มาดูครับ จะใช้น้ำโคลนแบบนี้นะครับ ผมทำการราดไปเลยครับ มาดูลักษณะว่าราดไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ มาชมครับผม ซี่ซ้ายนะครับใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ซี่ขวาไม่ใช้นะครับ เราจะเห็นว่าน้ำจะจับเป็นเม็ดๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ข้างขวาตัวนี้นะครับ น้ำจะจับเป็นเม็ดๆเห็นไหมครับ มองเห็นชัดเจนเลยต่างกับข้างซ้าย ข้างซ้ายคือยังขุ่นๆนะครับ เนี่ยการใช้ผลิตภัณฑ์มันดีจริงครับท่านผู้ชมครับ เหมาะมากสำหรับหน้าฝนนะครับ ไม่เป็นอันตรายเรามองทางได้ชัดแจ๋วชัดเจนด้วยครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ ข้อดีของผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเคลือบกระจก kake นะครับเนาะจะทำให้สภาพกระจกดีแบบนี้นั่นเองนะครับ ลองฉีดน้ำดูครับนี่ฮะฉีดน้ำ แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยดูความแตกต่างครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นเม็ดๆน้ำจับเป็นเม็ดๆมันจะไหลออกเลยครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับลองคลิกซื้อได้เลยครับผมLazada TikTok ผมให้ลิงก์ด้านบนนะครับ หรือ ทาง TikTok ก็คลิกด้านล่างได้เลยครับผมสั่งซื้อได้เลยครับ ของดีอยากมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ เราจะขับรถด้วยความเสี่ยงทำไมนะครับ ในเมื่อเรามีสินค้าที่ดีก็ลองเลือกได้เลยครับเนี่ยผมได้สินค้าดีผมก็มาแนะนำกับท่านผู้ชมครับผม เนี่ยใช้ดีจริงครับ ไม่ลองไม่รู้ครับ สินค้าที่เป็นสินค้าที่ขายดีมากนะครับ ใน การเป็นน้ำยาเคลือบกระจกตัวนี้นะครับผมสุดยอดแห่งนวัตกรรมนะครับ ใช้ดีจริง confirm ครับผมเกษตรเมืองช้างครับผม